สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดกระติกโพสต์ถึงอัจฉริยะมีการตอบโต้และฟาดกันไปมาหลายครั้งแล้วล่ะครับสำหรับผู้จัดการดาราสาวอย่างกระติกอิสรินจุฑาสุขสวัสดิ์และนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมซึ่งตอนนี้ก็เดินหน้าขุดคุยกันและตามหาความจริงของคดีการเสียชีวิตของนักแสดงสาวผู้ล่วงลับอย่างแตงโมนิดาอยู่ทำให้ทั้งสองต้องมีการพาดพิงและโต้เถียงกันอยู่บ่อยๆล่าสุดกระติกก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวฟาดถึงนายอัจฉริยะอีกครั้งโดยโพสต์ภาพข่าวคดีที่นายอัจฉริยะเคยทำซึ่งบางคดีก็ยังไม่สมบูรณ์หรือยังไม่พบตัวคนร้ายเหมือนที่บอกไว้เช่นคดีของน้องชมพู่ที่เคยเป็นข่าวดังทั้งประเทศและยังมีคดีน้องเบนซ์รวมถึงคดีลาลาเบลโดยเจ้าตัวได้โพสต์ระบุว่าดูเอาเถิดประชาชนคนไทยทั้งประเทศรออยู่นะคะหลักฐานการฆาตกรรมไม่อยากทำอะไรแบบนี้เลยแต่มันถึงเวลาแล้วที่จะเผชิญหน้ากับทุกสิ่งงานนี้ก็ได้มีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์สนั่นเลยละครับซึ่งหลายคนก็บอกเลยว่าต่อให้เขาพยายามหาหลักฐานแค่ไหนก็ไม่เท่าข้อมูลจากคนบนเรือหรอกว่าคืนนั้นเกิดอะไรขึ้นกันแน่และหลายคนก็มองว่าเรื่องมันจะไม่บานปลายหรือเป็นเรื่องใหญ่ขนาดนี้เลยถ้าในคืนที่เพื่อนตกน้ำได้พยายามช่วยชีวิตเพื่อนอย่างสุดความสามารถไม่ใช่หนีกลับบ้านและพยายามติดต่อทนายเพราะตรงนี้ก็ทำให้หลายคนสงสัยและไม่ไว้ใจคนบนเรือนั่นเองครับเอาเป็นว่ายังไงก็ต้องรอติดตามกันต่อไปเชื่อว่าความจริงจะปรากฏออกมาในสักวันเพราะบางคดีก็อาจจะต้องใช้เวลานานเป็นปีกว่าจะค้นหาความจริงได้เชื่อว่าแม้นานแค่ไหนทุกคนก็จะต้องรอความจริงปรากฏแน่นอนท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณครับ